สาม นะครับ โสดาบันมีอยู่สามประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือเอกพีชี นะ หมายถึงบุคคลผู้ได้บรรลุ เป็นพระโสดาบันหรือได้โสดาปัตติผลแล้วนะครับ ก็ จะเข้าสู่ พระนิพพาน ใน ภพเดียวคือไปอีกภพหนึ่ง หลังจากตายครั้งนี้แล้วไปเกิดในภพหน้าก็จะนิพพานแล้วนะครับ ประเภทที่สองคือโกลังโกละ โกลังโกละแปลว่าไปสู่ตระกูล จากตระกูลไปสู่ตระกูล หมายความว่ามีมากกว่าสองครั้ง ครับมีมากกว่าสองครั้ง นะเมื่อได้ เป็นพระโสดาบันในชาตินี้แล้ว ก็ไปเกิดอีกอย่างน้อยสองครั้ง นะครับจึงจะนิพพาน ส่วนนอกนั้นนะเมื่อได้บรรลุพระโสดาบันแล้วจะไปเกิดอย่างนานเพียงเจ็ดชาติจึงจะนิพพานนะครับ นะจึงได้ได้จึงจะได้บรรลุพระอรหันต์และนิพพานนะเราจะเรียกโสดา พระโสดาบันประเภทนี้ว่า สัตตคตุปรมะนะครับ เคยเมื่อเคยมีครูบาอาจารย์ท่านท่านถามผม ท่านบอกว่า ถ้าให้ท่านเลือกลองคิดดูกันเอานะ ถ้าให้ท่านเลือกเป็นพระอริยบุคคลได้ ในตอนเนี้ย สมมุติเอา ว่าให้ท่านเลือกเป็นอริยบุคคลได้ในตอนนี้ท่านจะเลือกเป็นพระอริยบุคคลประเภทไหน ผมตอบแบบไม่ลังเลเลย สัตตคตุปรมะ ท่านก็ถามว่าทำไมก็ผมยังอยากอยู่นี่ก็ผมยังไม่รู้ไม่หมดนี่ เพราะอะไรเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า ไอ้นู่นทำยังไงไอ้นี่ทำยังไงไอ้นั่นทำยังไง ทั้งที่ความจริงแล้วเราอาจจะเคยรู้มาแล้วเคยทำมาแล้ว ก็เพราะด้วยเหตุว่าเราเป็นปุถุชน เรายังไม่ได้วิชาคือบุพเพนิวาสาสยาน เรายังไม่ได้ระลึกชาติระลึกอดีตได้ว่าเออเราเคยทำมาแล้วเนาะ นะ ไอ้ด้วยความอยากของมนุษย์เนี่ยมันก็เลยต้องอยากอยู่ก่อน อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะไม่มีอะไรเป็น อะไรไม่มีอะไรที่จะแอบแฝงทั้งสิ้นนะ แล้วเดี๋ยวจะจั่วหัวหมวดสี่นะครับจะถูกการหมวดสี่นะครับ จั่วหัวมาเลยก็ เป็นที่น่า ชื่นชอบใจเหลือเกินคืออบายสี่ ขัดกับพระโสดาบันอย่างยิ่งนะครับ เมื่อกี้บอกว่าโสดาบันสามประเภท ผู้ที่เป็นพระโสดาบันแล้วนะ จะไม่มีทางที่จะตกอบายได้อีกเลย จะปิดประตูอบายนะครับจะมี จะมีอยู่บทหนึ่งนั้นใน รัตนสูตรหรือว่ายังกินจิที่เราสวดกันนะนะจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนะ ศีลัพพตปามาสนะละสังโยชน์สามได้จะไม่จะไม่ตกอบาย จะเป็นพระโสดาบันนะครับ ทีนี้ก็เลยมาดูถึงเรื่องอบายสี่นะ เมื่อเราไม่ได้เป็นพระโสดาบันเราต้องมาดูถึงเรื่องอบายสี่กันก่อนเผื่อว่าจะตกว่างนะ ประกอบด้วยนิรยะคือนรกสองติรัจฉานโยนิคือกำเนิดเดรัจฉาน สามปิติวิสัยคือภูมิแห่งเปรต และสี่อสุรกาย สามประเภทนี้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระวชิรญาณวโรรสทรง วินิจฉัยไว้อย่าง ละเอียด นะอย่างละเอียด แต่ท่านไม่อาจ วินิจฉัยคำว่าอสุรกายได้ ท่านเกิดความไม่แน่ไม่แน่ใจในเรื่องของคำว่าอสุรกาย ท่านก็ฝากให้นักปราชญ์ทั้งหลายไปช่วยกันคิดนะ บังเอิญว่าผมก็ไม่ใช่นักปราชญ์ก็ฝากนักปราชญ์ท่านทั้งหลายด้วยนะไปช่วยกันคิดหน่อยนะว่าอสุรกายเนี่ย หาเจอจากตรงไหนบ้างนะครับ นิรยะหรือนรกนั้นนะครับ มันเป็นภูมิที่หาความเจริญไม่ได้ นะ เป็นภูมิที่หาความเจริญไม่ได้ เป็นสถานที่ที่สำหรับชดใช้กรรม ชดใช้กรรมโดยบุคลาธิฐาน เขาว่าจะมีนายนิรยบาลคอยเป็นผู้ลงทัณฑ์อยู่ นะครับมีแต่ความทุกข์เพียงส่วนเดียว ในนรกนี้นะ ในกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มีภพเป็นของตนเอง แต่อาศัยภพของมนุษย์อยู่ ครับอาศัยภพของมนุษย์อยู่ แล้วท่านยังกล่าวถึงนาค และครุฑ ที่ยังมีภพของตัวเองอยู่ มีพระราชาเป็นของตัวเอง แต่ยังเรียกว่าเดรัจฉานอยู่ นะครับ เพราะ เป็น อาอาภัพพบุคคล บุคคลผู้อาภัพนะไม่สามารถที่จะได้บรรลุมรรคบรรลุผลได้ ส่วนมนุษย์นะเป็นภัพพบุคคลนะครับภัพพบุคคล คำว่าเปรตแปลว่าผู้ละไปแล้วหมายเอาผีผู้เคยเป็นมนุษย์มาก่อน และยังไม่ได้ไปกำเนิด ศัพท์ที่เขาใช้แล้วเราคุ้นหูกันที่สุดก็คือคำว่าสัมภเวสี หมายเอาเปรตนี้อยู่ในหมวดของสัมภเวสีด้วย นะครับ สัมภเวสีก็คือผู้แสวงหาที่เกิดนะ ตัวเราก็ใช่สัมภเวสีนะครับ เพราะเรายังต้องไปเกิดอยู่แน่ๆอยู่แล้วล่ะแต่จะไปเกิดที่ไหน นะเพราะฉะนั้นใครมาด่า ว่าสัมภเวสีก็ต้องยื่นหน้ายิ้มยอมรับ อย่างน่าชื่นตาบานว่าเขาพูดถูก ว่าเป็นสัมภเวสีคือผู้แสวงหาที่เกิดนะครับ อาหารของ เอ่อ พวกที่อยู่ในอบายนะครับก็เป็นตามแต่ประเภทนะ ในนรกนั้นไม่มีอะไรเป็นอาหารนอกจากกรรม กรรมเท่านั้นที่จะเป็นอาหารนะครับ ส่วนกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานนั้นก็ย่อมเป็นตามแต่ละประเภทของสัตว์นั้นๆนะครับ เป็นประเภทของสัตว์นั้นๆจะกินเนื้อกินหญ้ากินผักอะไรก็ตามแต่ประเภทของสัตว์นั้นๆ เปติวิสัย นะครับ อาหารของ ภูมิของแห่งเปรตเนี่ย มันก็จะมีในตำราเกี่ยวกับเรื่องเปรตนะเขาก็จะมีว่าเปรตบางประเภทก็ดูดกินน้ำเลือดน้ำหนองของตัวเองบ้าง นะบางประเภทก็ไปดูดกินน้ำเลือดน้ำหนองของเปรตตัวอื่นบ้าง แต่สิ่งที่เปรต นะต้องการมากที่สุดก็คือส่วนบุญ แล้วก็มีเปรตอยู่ประเภทเดียวที่รับส่วนบุญได้คือปรทัตตชีวีชีวีเปรตนะ เปรตพวกนี้จะรับส่วนบุญได้มีเปรตเพียงประเภทเดียวส่วนอสุรกายนั้นท่านยังตีความออกมาไม่ชัดนะ ท่านบอกไว้ว่ามันยังมัวมัวอยู่ <laughs> นะ เป็นจำพวกที่มัวในบาลีไม่กล่าวถึงเลยในอรรถกถาได้พบเพียงแต่ว่าชื่อ ในประธานุกรมสันสกฤตแก้อสุรกายว่าผู้เป็นอยู่อธิบายว่าได้แบบผีเป็นอธิสมานกายประเภทที่ชั่ว แตกต่างจากเปรตนะ ก็อันนี้ก็ยกให้ ไป ค้นคว้ากันเอาเองนะครับวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้องมี เอ่อเรื่องปรึกษากันอีก เล็กน้อย